พาคุณเธอมาหาหญ้าจ้า เพราะว่าอั่นเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นหายใจบ่ค่อยอิ่มมั้งเพิ่นหายใจแรง นี่นา นี่จัง นี่จังสวัสดีค่ะวะลูกนี่จังสวัสดีค่ะวะนี่ โอชิทาเบรุ ทาเบรุโอชิ นี่ เพิ่นบ่มีหมู่ย่าง มิโกเพิ่นนั่น ไปหาหมอฮอก็ได้สามมื้อ สวัสดีจ้า บ่ค่อยได้ลงคลิปช่วงหลังนี่ มิโกเพิ่นบ่สำบาย อัน เส้นเลือดไปทับอิหยังในสมองเพิ่นทับอันนี้ เลยเลยบ่มีเวลาลงคลิปปานใด อันนี้น่ะ นี่น่ะเพิ่นอยู่นี่ นี่จ้ะ พาคุณเตอร์มาย่างตามโปะ นี่น่าได้ไหมเยอะลูก เพิ่นเห็นหมู่เพิ่นวังหนึ่งอั่น เพิ่นดิ้น มีโกะ สวายอยู่ข้างล่าง พาเพิ่นมาทั้งสามเลย สวายอยู่นี่ สวายคุรุชิลูกเบิ่งหน้าเพิ่นตะเลโตนเนาะเพิ่นน่ะ ตะเลโตนเถอะลูก หือคุรุชิ มิโกเพิ่นนั่นไปโรงพยาบาล ในมื้อที่สี่ มื้อนี้มื้อที่สี่ ถ้าเป็นอาทิตย์หนึ่งค่าเพิ่นเซากันจั่งซี้ ได้มีเวลาจ้ะ ตอนนี้บ่มีเวลาหยังพาเพิ่นมาหาย่างหม้องที่เพิ่นเคยย่าง สมองเพิ่นสิได้อั่นคลายนะเพิ่นสิบ่ได้เครียดจั่งซี้นะ เพราะว่าเส้นเลือดไปทับอิหยังในสมองทับอิหยังนั่นล่ะ ฟังก็บ่ค่อยรู้เรื่องคือกัน บัดทีนี้อั่น เพิ่นก็ย่างบ่ได้ คอเพิ่นสิเอียงไปข้างหนึ่งจั่งซี้นะ เพราะว่าอั่น หมอบอกว่าอั่นต้องท่าเป็นอาทิตย์ บัดทีนี้พอเพิ่นเซาดีขึ้น ก็ต้องได้หัดให้เพิ่นย่างใหม่เพราะว่าขาเพิ่นบ่มีแรงนะ หมอบอก จ้ะ มาชมบรรยากาศ บ้านเราก็หน้าแล้งเนาะ ใบไม้ยังบ่มีเลยเห็นบ่มีแต่กลาง ใบไม้มีแต่กลาง มีตะกลาง นี่ อันนี้บ่องเก็บกระดูก ของคนญี่ปุ่น บ้านเฮากับปราสาทเนาะ ปราสาท อันนี้ปราสาทญี่ปุ่น ปราสาทญี่ปุ่น นี่จัง นี่นะ แอะ สวัสดีจ้าวะนี่นะ นี่นะสวัสดีจ้าวะ บ่มีบ่องให้เพิ่นนั่งต้องเอาเพิ่นไว้ข้างล่างนี้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่านี่น่ะมันสิขาดแต่มันหนักอะซั่น แต่ก่อนเพิ่นก็นั่งแต่อยู่บ่องนี้ล่ะกับมีโกะ มันที่นี่ก็เล่น บ่ได้เพิ่นนั่งโดนแล้วยามันขาดอยู่คือกันล่ะ เพราะว่าเพิ่นอ้วนนะนะ มีโกบอกว่าอัน หมอบอกว่า เพิ่นอ้วน ตอนแรกคิดว่าอันไขมันเพิ่นเป็น อุดตัน เพราะว่าต้องได้เช็กอัน สมองเบิ่งพร้อมนะ อยู่ซื่อๆเพิ่นกัน ตาลายนำบ่ อยู่ซื่อๆเพิ่นก็น็อกแหมแบบช็อกนะ ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เนาะ เลี้ยงเขาแล้วก็ต้อง เลี้ยงให้ดีที่สุดน่ะ พาไปรักษาแต่ได้ต้นได้ตนให้ตั้ง เบิดมื้อเบิดคืน เสียโตนเพิ่น ตาเหลือกกัดลิ้นเจ้าของแหมคือคนนี่ล่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาคาคอเพิ่น เพิ่นอันตาเหลือกนะ โอ้ยนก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 อันนกเอียงก็นกพิราบนะ นะเพิ่น เห็นบ่เพิ่นคิดว่ามีนกว้าย ตกใจเบิด <laughs> จ้ะ ไปต่อ ขอพรนั่น หยังกันให้มีโกเศร้าเร็วๆ ให้มีโกเศร้าเร็วๆในเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง นี่มีโกนี่ ให้เพิ่นเศร้าเร็วๆนะ ให้ย่างได้ ให้หายเร็วๆ พาไปไหว้พระทุกมื้อสามมื้อ แต่โตนเพิ่นนะ คอเพิ่นเอียงตะมาข้างนี่น่ะ เดี๋ยวพาเพิ่นย่างต่อไปเรื่อยๆสวนผักของคนญี่ปุ่นมันหน้าหนาวเนาะเขาเจ้าก็บ่ปลูกอิหยังคือกันล่ะ ปลูกแล้วก็ตายปลูกแต่เฉพาะผักอันเทียน มันอยู่หน้าหนาวได้เนาะ สวนผักของคนญี่ปุ่น อันนี้เขาเจ้าให้เช่าเด้ บ่มีให้เช่าเป็นล็อกล็อกล็อกน้อยๆก็สิแพงอยู่มั้ง สวนผัก ล็อกซ้ำนี่แหละ ล็อกจั่งซี้ ล็อกจั่งซี้ มีประมาณสองล็อกสามล็อกสองล็อกสามล็อกบ่ก็บ่รู้คือกัน ประมาณสามล็อกมั้งนี่ อืม เขาเจ้าให้เช่าเนาะ
うん。どこでもいいよ。
ね。
あ
มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจลูกอีสานสาวอุดร ชาแนล นี่เด้อจ้า